สวัสดีค่ะ เสื้อตกปลาภูสปอร์ตนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสีชมพูดำนะคะ ไม่ใช่แบล็คพิงค์นะคะ สีสวยมากมากๆนะคะ ชมพูที่เห็นเป็นชมพูสดมาก เป็นชมพูเข้มแบบที่ในกล้องเห็นเลยค่ะ แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ แต่ว่าสีดำกับสีชมพูที่ตัดกันเนี่ย ไม่ได้แบบว่าเป็นสีพื้นโล่งๆ แต่ว่ามีการไล่โทนสี มีมิติของภาพนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆว่างานกราฟิกสวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าทั้งตัวที่เห็นนะคะ คมชัดทั้งตัวเลย รวมไปถึงโลโก้นะคะ มาจากเจเปิลตลาดไทนั่นเองค่ะ เป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กลับมาสั่งเสื้อกับทางร้าน สั่งหลายตัวมากๆนะคะ แล้วก็งานรายละเอียดสวยคมชัดเหมือนเดิมแน่นอน รวมไปถึงงานเย็บ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆกันนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ คอเสื้อสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นคอ เออเรียกว่าเสื้อแบบมีฮูดนะคะ มีฮูดก็คือว่าคอเสื้อนะคะ จะติดกับตัวเสื้อเลย เหมือนทั้งสองตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าเราตั้งใจให้เห็นว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ใส่หมวกคลุมนะคะ คอเขาก็จะสามารถอยู่ประมาณบริเวณคอได้ แต่ถ้าใส่สำหรับคลุมกันแดดนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษที่เจเปิลสั่งมานะคะแล้วก็ลายเสื้อนะคะที่เห็นตอนนี้ก็คือพยายามให้ดูใกล้ๆแล้วก็ชัดๆเลยนะคะ เพราะว่าสีจริงนะคะสวยมากมากๆนะคะ แล้วก็ลายนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นลายภาพปลาปลาอะไรเอ่ย <laughs> ไม่รู้จักปลานะคะ ปลากระพงปลาปลานิลปลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ใส่มาเรียบร้อยนะคะ กราฟิกที่เห็นก็คมแล้วก็ชัดมากค่ะ รวมไปถึงแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อก็เป็นโทนเดียวสีเดียวกับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับสีของ งานตัวเสื้อเลยค่ะ สวยมากนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือโลโก้นั่นเองค่ะ โลโก้ของเจเปิลงานล็อตเก่าๆนะคะ ก็จะเป็นโลโก้นี้นะคะ เห็นปุ๊บจำได้เลย จะเป็นชื่อเจเปิลนะคะ แล้วก็จะมีรูปแอปเปิลสีแดงๆนะคะ ตลาดไทค่ะ สำหรับใครอยากติดต่อนะคะ โทรมาเลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดต่อได้ค่ะ โทรไปที่เจเปิลได้เลยอันนี้คืองานเสื้อที่สำเร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูงานเย็บนะคะ งานเย็บอ่ะเข้ามาใกล้ๆเลย ใกล้แล้วก็ใกล้เข้าไปอีกนะคะ งานตะเข็บตรงนี้นะคะ งานตะเข็บตรงนี้จะเป็นตะเข็บแบบสองชั้นพิเศษนะคะ ก็จะทำให้งานเสื้อสวยแล้วก็คุณภาพดีนะคะอ่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆนะคะ ที่เห็นลายคลีบลายเหมือนคล้ายๆลายคลีบลายเกล็ดแล้วก็โลโก้ของเจเปิลนะคะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ข้อข้อดีนะคะ ข้อดีของงานเสื้อก็คือจะเป็นงานเสื้อที่ใส่แล้วใส่สบายนะคะ ไม่ร้อน ที่สำคัญก็คือซักได้รีดได้ไม่ต้องกลัวเรื่องสีจะหลุดลอกนะคะ อันนี้จะเป็นงานพิมพ์เข้าไปที่โลโก้เลย เออพิมพ์เข้าไปที่ตัวเสื้อเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวนี้นะคะ คือด้านหลังของตัวเสื้อของเจเปิลนะคะ จะเด่นสุดๆเลยคือโลโก้โลโก้ของเจเปิลเองค่ะ แล้วก็ลายเสื้อโดยเฉพาะเลย ที่เด่นสุดๆนะคะ แล้วก็สีของงานเสื้อนั่นเองค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะเด่นไปด้วยงานสีตามที่บอกเลย แล้วก็ถ้าฮู้ดค่ะ ฮู้ดเวลาถ้าใส่แล้วเขาก็จะอยู่ประมาณเอ่อประมาณประมาณคอประมาณบ่าประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ ออกแบบได้ทั้งตัวเลย อันนี้ก็ขอบคุณทีมงานของเจเปิลนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ต้องรีบส่งเลย เพราะว่าเจเปิลจะได้เอ่อทันใช้ช่วงปีใหม่นะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาสั่งงานของร้านสนามศุภของเรานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะอ่ะ ให้ดูแบบเต็มๆสำหรับสองตัวคู่นะคะ งานจริงสวยมากนะคะ สีสวยมาก สีในกล้องก็สวย สีงานจริงที่ลูกค้าได้ก็สวยค่ะ สีสดแบบนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ